ได้ยินไหม
ไม่ได้ยินเหรอฮะ
ไม่ได้ยิน
ได้ยินไหมฮะ
ได้ยินเนาะได้ยินเนาะ
ไม่ป้าเหรอ
อ๋ออ่ะก็คือเมื่อกี้เขาบอก ทางน้องพีเขาบอกว่า มีเวลาได้แค่10 นาทีเนาะเพราะว่าเขาเคลียร์เวทีต่อดังนั้นเราสองคนก็10 นาทีอัดเอาไว้เต็มที่มอบความสุขนะครับวันนี้สนุกไหม
เมื่อกี้ทางทีมงานบอกว่าเสียงดังมาก
เราช่วยเปิดไมค์ก็ได้
ไม่เปิดไมค์ก็ได้
ไม่เสียงดังมาก
ไม่เสียงดังครับ มีใครได้ติดตาม outing ไหม
โอ้โห จะพูดประเด็นนี้เลยเหรอ
ผมเชื่อว่าทุกคนเขากำลังรอคอยที่เราจะพูดถึงเรื่องนี้
รอคอยอะไรล่ะมันมีหลายเรื่องมากเลยช่วงนี้มันมีหลายเรื่องเหลือเกิน
แฟนมันเพราะเหรอ
โอ้โห ไหนลองเต้นแบบแฟนพันธุ์ท้อสักท่อนให้หน่อยได้ไหม
เอาท่อนไหนดีอ่ะ
ท่อนที่คิดว่าเด็ดที่สุด
ผมเห็นทุกคนเอาอันนี้ให้ผมเยอะที่สุด
แต่ว่า แอบเล่าให้ฟังแล้วกัน หลังจากที่
ผมที่บอกมาแล้ว
หลังจากที่เขาเต้นเสร็จเดินมาหาผมแล้วเขาก็ถามว่า เต้นใหม่อีกรอบได้ไหมเมื่อกี้มันไม่ work อ่ะมันยังไม่ได้เลยอ่ะขอเต้นใหม่ได้ไหมอ่ะแล้วก็เดินไปหาพี่สาวเองบอกว่าพี่ผมขออีกรอบได้ไหมอ่ะ จริงๆพี่ผมอยากแก้ตัวเนี่ยคุณอยากแก้ตัวอยู่ไหมยังอยากแก้ตัวอยู่ไหม
เขาเต้นเป็นเพื่อนผมแล้วนะ
โอ้ เต้นเป็นซะที่ไหนล่ะ
โอ้เขาเนี่ยมีคนเห็นเขาเต้นไหมฮะที่ผมลงคลิป นี่เขามี skill นะคนนี้
เอาคลิปที่คุณลงเนาะ
ใช่
โอเคก็ยังดี
ก็ยังดีเฮ้ยก็ยังดีนะ
ผม นึกว่าอีกคลิปหนึ่ง อันนั้นไม่ค่อยดีเท่าไหร่
นะฮะ นะฮะ
กระโดดยางที่คุณหน่อย
โอ้โห อะไรนะ กระโดดยางเหรอเฮ้ยผมจะบอกว่าตอนที่กระโดดยางใช่ไหมคือตอนแรกมันจะมีสีเขียวแล้วจะมีจุงมีผมมีน้องเลโก้อะไรเงี้ยเราก็คุยกันว่าพี่น้องก็บอกว่าพี่ในกลุ่มมีแค่สามคนเองแค่สามคนแล้วมีอ่านมีคนใช่ไหมฮะตอนแรกพออ่านโดดผมเห็นมันโดดขึ้นไปแบบทั้งตัวผมก็แบบตายแล้ว ไม่เอาดีกว่าแต่สุดท้ายแล้วพอโดดไปโดดมามันดันโดดข้ามเฉยเลย
ทำไมอ่ะ เอาก็เรามีสายเลือดซุปเปอร์บัคเกอร์สไปเดอร์แมนอยู่ในตัวอยู่แล้วไง
งั้นคนเอาไปตัดรูปเนี่ยนะแบบเป็นรูปสไปเดอร์แมนสองคนข้าง
เขาบอกว่าถ้าเราเชื่ออะไรเราก็จะทำได้เนี่ยคุณดูคุณเชื่อไงคุณก็ทำได้ไง
ทำได้อยากจะลองโดดไปนู่นเลยนะ แซวแซวแซว
โอ้ มันไม่ใช่แค่แบบกระโดดข้ามนะมันต้องกระโดดไปนู่นเลยนะถ้ากระโดดอย่างเงี้ย
อะไรนะ
เอาโอ้ มาเลยรอเลยเหรอ อ่ะไปแล้ว ภูวินครับ
ครับ
ผมน่าจะแบนครับ ถ้าผมนับผมน่าจะแบนครับผม
Do you have any plan to China?
Do we have any plans to go to China? If we have the opportunity, we will go. But right now, yeah, if we have the opportunity, we'll go. We'll try to go.
Do you have any words to Thai
Thank you very much for supporting us always, guys. Really, if we have the chance, we'll go to China.
Yes.
ผมได้อยู่เลย ผมเป็นแม่ได้ไหม
ฮะ
คือ ทุกคนมีอายุต่ำกว่า แต่ว่าถ้าต้องการเป็นแม่คนที่อายุมากกว่ามันก็ ถ้าทุกคนบอกว่าได้มันก็ได้แหละ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะต้องเอา time machine ของโดเรมอนไปทำยังไงให้มันได้ถ้ามันได้มันก็ได้แหละ ไกลนะ
เราเป็นแฟนได้ไหมเหรอ
ก็ ถ้ามันอายุต่ำกว่า18ผมก็อาจจะต้องไปเข้าสอนอนะ ก็ อาจจะยากอยู่
มีคนชอบมีคนชอบไปดีครับ
อยากเราอยากความรักจังเลยเนาะ เป็นคุณพ่อได้ไหม
เป็นเจ้าคุณพ่อได้เจ้าคุณพ่อคืออะไรอ่ะ
เป็นมากกว่าแล้วเป็นอะไรเป็นอากงเหรอ ฮะเป็นเจ้านายเหรอเป็นพ่อใหญ่ ก็น่าจะได้นะพี่ แต่อ่อนกว่าผม2 ปี อ่ะวนกลับไปลูปเดิม โอ้โหเล่นตัวเองไม่เล่นเลย ทำไมครับ
ไปเล่นไปเล่น มีคนถามว่าร้อนไหม
ทำไมยังไม่ร้อนยังไม่ร้อนแต่ตอนนี้ร้อนมากเลย ร้อนสุดเลย
ครับ
เมื่อวานอยู่ประเทศไหนมาเมื่อวานอยู่ประเทศพระรามสองแต่ร้อนมากเลยเอ้ยไม่หนาวมากเลยร้อนมาก ใช่
ประเทศพระรามสองที่มีเพื่อนเป็นพระอาทิตย์
ฮะ
มีพี่เป็นพระอาทิตย์ไงจุดที่เราอยู่อ่ะ
ใช่ อ๋อใช่
ร้อนไม่ไหว โอเค
อ่ะเราก็ อยาก ต่อน้องต่อคือผมก็ยังไม่แบบยังไม่เต็มที่เลยแต่ว่าก็ หมดเวลาแล้วใช่ไหม ก็ต้องขอโทษทุกคนด้วยนะครับวันนี้อาจจะมาแบบสั้นๆหน่อยแป๊บเดียวนะก็ ขอให้ความรักทุกคนนะครับก็เราสองคนขอบคุณมากๆเลยนะครับที่มาเจอกันในวันนี้ก็ จริงแล้วเราสองคนไม่สามารถมาวันนี้ได้ถ้าไม่มีrealmeC55นะครับก็ขอขอบคุณทาง realme ด้วยนะครับผมแล้วก็ถ้าใครลองใช้ใครสนใจอะไรลองที่ดูข้างหลังได้นะครับแล้วก็
ใช่ครับ
ถ้าสนใจอะไรก็กดได้เลยนะครับกดซื้อกันได้เลยนะครับผม
ใช่ครับ
ไม่ก็ถ้าไม่มีเขาเราก็มาไม่ได้เรามาไม่ได้ในวันนี้
ใช่
ใช่ครับก็ฝากกันด้วยนะครับผม แล้วก็ ได้เจอกันนะครับ ครับ อ๋อถ่ายรูปอยู่ ถ่ายรูปถ่ายรูปก่อน